สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ตามกันมายังไม่เยอะนะ ขออภัยห้องช่องหลักโดนบล็อก ไปสามเดือนครับ ขนาด ตั้งใจระวังแล้วก็ยังโดนเนาะ โอเคนะครับสำหรับคนที่ติดตามมาเรามาพบกับมาครบสิบหน่วยบน งวดที่หนึ่งมาครบครับหนึ่งหกหกหนึ่งงวดที่สองมาแค่หลักสิบนะ งวดที่สามก็ ออกเจ็ดสองห้ามาสองห้าครับมาครบสิบหน่วยบนนะ อาก็ฝากขอความร่วมมือไว้ด้วยสำหรับ ทุกคนขอความร่วมมือ ไปโพสต์ลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอเก่าๆให้อาจารย์ด้วยเชิญชวนเพื่อนมาที่นี่นะ หรือถ้าทุกคนว่างคิดถึง ช่องเก่านู่นก็ ไปดูสูตรเก่าๆก็ได้ครับ ดูแล้วก็ ดูโฆษณาไว้บ้าง ไม่งั้นมันจะขาดไปครับมันจะขาดการติดต่อกันไปโดยปริยาย โดยสิ้นเชิง ถ้ายังมีคนไปดูอยู่เรื่อยๆนี่ เดี๋ยวเราก็มาต่อกันได้ครับอีกสามเดือนข้างหน้าที่ช่องเดิมนะ ตอนนี้เราก็ใช้ช่องนี้ไปก่อนแต่อาจารย์โพสต์ไม่ได้เยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปิดกดอีก บางครั้ง โดน ไม่รู้โดนตรงไหน เคยโดนมาสองสองครั้งแล้วนะนี่ครั้งอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยต้องระวังกันไปอีกนะครับ ถ้าตรงนี้โดนอีกก็โดนปิดบัญชีไปเลยนะทุกคนก็จะหาไม่เจอ โดยสิ้นเชิงอีกนะ วันที่หกครับออกสี่เจ็ดห้ามีห้ามีเจ็ด วันที่เจ็ดสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์ออกสามห้า วันที่แปดเสียหกเจ็ดเก้าหนึ่งสอง วันที่เก้าเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่หกเจ็ดออกเจ็ดสองนะ วันที่สิบนี่ สองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์ออกสามเจ็ดมาครบ สิบเอ็ดครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่หกเจ็ดมาหกหนึ่ง สิบสองเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสี่ สิบเอ็ดเก้าศูนย์สองสี่ห้าออกห้าแปด มีออกสามห้ามาครบครับ สิบสี่ ออกศูนย์หกแปดมีหกแปด สิบห้าออกหนึ่งห้าเก้ามีเก้ามีห้าครับ เล่นหวยยังยากนะคนทำยังยากอีก รักษาช่องก็ยิ่งยากใหญ่ช่องนะ ในจะต้องคอยระวังกับคนที่มาก่อกวนอีกรอบด้านอีก สิบเจ็ดครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่หกเจ็ดออกเก้าเจ็ดสิบแปด มีห้าศูนย์ด้วยนะครับ สิบเก้ามีหกเจ็ด ยี่สิบออกหนึ่งแปดก็มีแปดมีหนึ่งมีครบนะ ยี่สิบเอ็ดครับเก้าหนึ่งเก้าก็มีหนึ่งเก้าหนึ่ง ยี่สิบสองก็ออกหกสี่สองมีสี่มีสองยี่สิบสาม หกศูนย์หนึ่งสองก็มีหนึ่งมีสองยี่สิบสี่ออกหนึ่งเก้าหก ออกมีเก้ายี่สิบห้า ออกแปดศูนย์เจ็ดมีศูนย์มีเจ็ดยี่สิบหกครับออกสี่หนึ่งเจ็ดก็มีหนึ่งมีเจ็ด ยี่สิบเจ็ดก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสี่ห้า นะ โอเคครับเอาไปจับไปตัดดูนะ อาจารย์ยังเป็นห่วงทุกคน บางคนยังตามหาอาจารย์ยังไม่เจอบางคนก็ตามลิงก์ไม่เป็น คิดไม่ถึงที่จะไปหาไปค้น ที่อาจารย์ได้วางลิงก์ไว้ อาจารย์ก็เลยวางไว้วิดีโอสุดท้าย ที่เหลืออยู่ตรง นับจากนี้ไปปัด ไปนู่นแหละครับล่าสุดนู่นน่ะ โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีนะเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสี่ห้ากลับไปดูวิดีโอเก่าๆของอาจารย์มั่งครับ แล้วก็โฆษณา ดูไว้หน่อยครับอย่าผิดนะ ขอความร่วมมือหน่อย ไม่งั้นอาจารย์ก็ ไม่มีตัวช่วยอยู่ ตั้งสามเดือนนะ แย่ ทุกคนก็ดูหวยกันไปครับโพสต์ได้บ้างไม่ได้มั่งแต่ว่า จะพยายามให้ดีที่สุดคัดสูตรที่คิดว่าจะเดินต่อนะเอามาชนเอามาอะไรกันนะ โอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สู้ๆกันต่อไป อีกสามเดือนถึงจะได้ไปช่องเก่าตอนนี้เราก็มาดูช่องนี้กันไปก่อนครับ